สวัสดีครับ ผมสุรซ่านะครับคอรัมนิสปอร์พูรัสตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันวันจันทร์ที่ 2 ธันวาคมนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลเอเชียยังเข้มข้นน่าติดตามนะครับและในส่วนของคลิปวิเคราะห์วันนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่ 2 คู่นะครับในศึกฟุตบอล AFC Champions League Elite นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล VIP 911 Sport ครับสามารถเข้ามาในกลุ่มนะครับได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทางวันนี้ครับคู่แรกของศึก AFC Champions League Elite โซนตะวันตกนะครับไปกันที่การเจอกันระหว่างอัลวาเซนทีมลีก UAE พบกับอัลรายานทีมลีกกาตาร์คู่นี้เมื่อเทียบศักยภาพชื่อชั้นอาจจะพอฟัดพอเวียงไม่หนีห่างกันมากนะครับแต่ถ้าเป็นผลงานยามนี้อัลวาเซนดูดีกว่าเยอะนะครับและยามเล่นฟุตบอลถ้วยเอเชียพวกเขาเน้นพอสมควรนะครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับเกมลุกดุดันมีโจนาธานซานโตสและไอซักซักเซสเป็นตัวชูโรงนะครับรับมือกับทางอัลรายานนะครับซึ่งปัญหาก็คือประสบการณ์ผลงานนอกบ้านเวทีเอเชียเนี่ยค่อนข้างอ่อนนะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยค่อนข้างเปราะเพราะฉะนั้นดูแล้วคู่นี้อัลวาเซนเนี่ยครบเครื่องดุดันมากกว่าสุดท้ายเชื่อว่าจะสามารถต่อยอดความมั่นใจด้วยการอัดเอาชนะได้เชียร์อัลวาเซนนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่การเจอกันระหว่างอัลอารีทีมลีกซาอุดิอาระเบียพบกับ เอสเตเกาทีมลีกอิหร่านคู่นี้สถิติเก่ายามเจอกันเอสเตเกาอาจจะดูดีกว่านะครับแต่ต้องบอกนะครับว่าสถิติตรงนี้ไม่สามารถเอามาใช้ได้แล้วเนื่องจากปัจจุบันอัลอารีพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าพวกเขาเป็นทีมที่เสริมทัพนักเตะชื่อดังเยอะมากและวันนี้บรรดาแกนหลักอย่างโรแบโต ฟิมิโน ริยาดมาเรสและกาเบียนเวกาพร้อมลงตัวจริงนะครับสไตล์การเล่นถือว่าดุดันเกมลุกเดินเต็มสูบนะครับรับมือกับทางเอสเตเกานะครับทีมดังจากอิหร่านซึ่งมาตรฐานเนี่ยอ่อนลงไปเยอะมากนะครับการจัดทัพก็ช่วงหลังเนี่ยไม่เน้นเท่าไหร่ในเวทีเอเชียนะครับเกมรุกก็ฝืดเกมรับก็ไม่ค่อยนิ่งนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ดูแล้วเป็นวันเวบุกของทางเจ้าถิ่นนะครับและสุดท้ายเชื่อว่าอัลอารีครับถ้าไม่ใช้โอกาสเปิดกันเองน่าจะสามารถอัดเอาชนะแบบยิงขาดได้เชียร์อัลอารีนะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอล AFC Champions League Elite โซนตะวันตกนะครับเชียร์อัลวาเซนและอัลอารีขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ